สวัสดีครับ พบกันใน สาม นาทีกับเชฟช็อตครับ สาม นาทีกับเชฟช็อตนะครับ ผมก็จะเลือกเอาเนื้อหาบทความในอีบุ๊กของผมเอามาเล่าเอามาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ และเนื้อหาบทความที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือ ต้นทุนที่แพงที่สุดของนักแบดอาชีพไม่ใช่เงิน ซึ่งผมมองว่าอาจจะรวมถึงแทบจะทุกกีฬาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ฟังนะครับ เด็กฝึกแบดจำนวนไม่น้อยครับ ที่ทุ่มเทเพื่อเป็นนักกีฬา บางคนมีเป้าหมายเล็กครับ แค่เข้ามหาวิทยาลัยได้ก็พอ บางคนมีเป้าที่ใหญ่กว่านั้นครับ คือต้องการเป็นมืออาชีพสู่ระดับโลก แน่นอนว่าต้องการแชมป์ แล้วอะไรคือต้นทุนที่แท้จริงของการเดินทางสายนี้ คนส่วนใหญ่นะครับ อาจจะนึกถึงเรื่องของเงินทุนที่เข้าไปฝึกในสโมสร ในค่าย ในแคมป์หรืออะไรก็ตามนะครับ ค่าใช้จ่ายร้อยแปดที่เด็กนั้นไปฝึกมาตั้งแต่เล็ก นับรวมๆกันเนี่ย ปีหนึ่งก็เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมคิดว่ามีต้นทุนที่แพงกว่าเรื่องที่กล่าวมา และสิ่งนั้นก็คือเวลานั่นเองครับ ถ้าถามว่าเวลาคือเวลาอะไรนะครับ ก็คือเวลาของเด็กครับในแต่ละช่วงที่เขาควรจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ สิ่งที่น่าสนใจอย่างจริงจัง แต่ว่าเขากลับเอาเวลาเหล่านั้นทั้งหมดมาทุ่มเทเพื่อเป็นนักกีฬาอาชีพให้ได้ นั่นก็คือเด็กต้องตัดโอกาสอื่นทิ้งไป เรื่องนี้นะครับผมมองว่าอาจจะต้องทำให้ผู้ปกครองที่กำลังมีเป้าหมายให้เด็กที่อยู่ในสายแข่งแบบนี้นะครับ กลับมานั่งทบทวน กลับมาวางแผนอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราจะมีแผนการมีวิธีการเดินทางในสายนี้ยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านต่อครับ เรื่องที่โหดร้ายบนถนนสายนี้ก็คือที่นั่งมีน้อย เด็กจะต้องเก่งมากในกลุ่มเด็กเก่งด้วยกัน ไม่เชื่อลองเอาเงินรางวัลของนักกีฬาอาชีพรวมกัน แล้วจัดเรียงตามลำดับสัก หนึ่งร้อย คน ก็จะเห็นว่าเงินส่วนใหญ่ไปกองอยู่ที่ ยี่สิบ คนแรก เผลอๆอาจจะอยู่ที่ สิบ คนแรกเท่านั้น ดังนั้นครับ สิ่งที่ผู้ปกครองควรเข้าใจเรื่องนี้ และเรื่องถัดไปก็คือการคัดลอส เมื่อเอาเป้าใหญ่มาทอนเป็นช่วงเวลา ถ้าเด็กทำไม่ได้ในจุดที่ควรจะเป็นแล้ว การยื้อต่อไปครับ มันก็จะกลายเป็นการทำลายโอกาสดีๆของเด็กในช่วงเวลาที่เขาควรจะได้ ถ้าพูดถึงคำว่า cut loss นะครับ คนที่มีประสบการณ์ในการลงทุนในตลาดหุ้นอาจจะเข้าใจคำนี้ดีนะครับ ว่ามันคือการตัดหรือว่าการหยุดความเสียหายไม่ให้มันเกินไปมากกว่านี้นะครับ ก็ความเสียหายในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของเวลาแล้วก็โอกาสที่เด็กจะได้ไปเรียนรู้หรือว่าไปทำในสิ่งอื่นๆ ผมยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ เช่น ผมมีคนรู้จักผมคนหนึ่งครับ เขาเป็นรุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาได้แชมป์ประเทศไทยด้วย ที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสนั่งคุยกันครับ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะทำในเรื่องการขายของอยากทำธุรกิจอื่นๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับแบดแล้ว แต่ปัญหาของเขาก็คือเมื่อเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแบดแล้วเนี่ยโอเคในประเทศเขาสามารถแข่งขันและเป็นแชมป์ได้ แต่พอก้าวเข้าไปสู่ในเวทีระดับโลกเนี่ยครับเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จไปถึงตรงนั้นได้ สิ่งที่เกิดก็คือ เขาก็เสียโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้การทำธุรกิจ การสร้างธุรกิจอื่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านต่อนะฮะ นี่ยังไม่นับรวมความเสี่ยงของการบาดเจ็บแล้วต้องเลิก หรือฟอร์มตกด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม สรุปนะครับ บทความนี้ไม่ได้ต่อต้านการเป็นนักกีฬาอาชีพ แต่เป็นการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนสำหรับผู้ปกครองที่จะพาเด็กเดินในเส้นทางสายนี้ ขอบคุณที่ติดตาม สาม นาทีกับเชฟช็อต แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ